สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
มดดำ คชาภาพูดแล้ว สี่พี่สาวแน็ก ชาลีลั่นระวังมันจะย้อนเข้าตัว จากประเด็นร้อนแรงดราม่าของครอบครัวพี่น้องของแน็ก ชาลีและพี่สาวทั้งสี่คนล่าสุดทางด้านพิธีกรอย่างมดดำ คชาภาได้พูดประเด็นดังกล่าวในรายการแฉโดยเผยว่าทุกวันนี้ใครก็เปิดช่องทำที่โทกันได้หมดและเอาจริงๆนะ ความจริงเรื่องนี้มันจะไม่เกิดเลยถ้าพี่สาวเขาไม่โดนด่าจากนั้นนักข่าวก็ได้มีการติดต่อสามอดีตผู้จัดการพี่ปูโดยทางพี่ปูก็บอกว่าที่ตนลาออกจากการเป็นผู้จัดการไม่ใช่เพราะโกงถ้ามีเรื่องโกงก็คงจะโดนอีกฝ่ายออกมาแฉแล้วเหมือนคนอื่นแล้ว ส่วนเรื่องประเด็นกับพี่สาวทั้งสี่คนต้องให้เคลียร์กันเองซึ่งชนวนจะเริ่มจากตรงไหนไม่รู้และไม่พอตอนฉันสรุปประเด็นข่าวทางพี่ชายคนโตของแน็ก ชาลีก็ออกมายืนยันเรื่องพี่ปูไว้ว่าผมรู้จักคุณปูมาเกินสิบปีนะครับเขาทำงานเป็น เอ อาร์ ผู้จัดการศิลปินเป็นมืออาชีพเป็นคนที่มีตัวตนและถ้าเขาไม่ดีจริงเขาอยู่ในวงการมานานไม่ได้ขนาดนี้ ส่วนอีกฝั่งในวงการชาลีผมก็รู้จักเกินสามสิบปีแต่ไม่ขอเอ่ยแล้วกันว่ารู้จักกันยังไงนะ การที่เพจคิงไปโพสต์ให้ร้ายคุณปูต่างๆนานา เขาสามารถฟ้องหมิ่นประมาทหรือพระราชบัญญัติคอมได้นะครับคุณปูเป็นบุคคลที่มีตัวตนตรวจสอบได้แล้วแอดมินเพจคิงเป็นใครครับส่วนตัวผมคิดว่าการเป็นศิลปินดาราการรักษาภาพลักษณ์นั้นสำคัญมากแต่การที่ศิลปินบางคนประพฤติไม่ดีแล้วมีการใช้ propaganda หรือแฟนเดิมในทางที่ผิด อันนี้ไม่โอเคเลยนะครับยิ่งการที่มีบุคคลไหนไปปล่อยข่าวข้อมูลให้เพจคิงนี่ถามจริงว่าคิดดีแล้วหรือระวังมันจะย้อนเข้าตัว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ